ใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆพุ่น <laughs> พุ่นพุ่นพุ่น แล่นพังพายพังพายเลย ขาพอยกเตะขี้ดินไงกลุ่มเลย พุ่น นอนขวางเขาอีกแล้ว เนี่ย สวัสดีค่ะ เรามาดู ตัวป่วน กับแม่ดู แม่จะทำอะไรอ่ะ แม่จะทำอะไรผมครับ <laughs> อดเอาเบิงไปก่อนเด้อแม่แม่ FC เพราะว่า อยู่แต่หม่องเก่า อยู่หลักนี่แล้วก็ไปอยู่หลักนั่นแล้วก็ไปอยู่คอกนั่นไปอยู่คอกนี่ <laughs> อยู่คอกนี้ ออกไปอยู่คอกเก่าพุ่นละพุ่น เพราะว่า เขาไปใส่บ่ทันได้ถ้าไปก็ต้องเอาแม่ไปนำ ก็กำลังดื้อนำ เพราะว่าให้เขาใหญ่ทอหมู่พี่ดาวนี่ เอาไปตัวเดียวก็ได้ ตอนนี้ก็ต้องเอาแม่ไปนำ ก็บ่ทันได้ฮู้เรื่องนำ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเป็น เว้าส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ฮู้เรื่อง ให้เขาเก่งก่อนให้เขาใหญ่ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวหม่องหันหม่องนี้ ให้แม่ FC ดูทุกๆคนเลย จะพาเขาไปเที่ยว นั่นเที่ยวนี่ โอ้โห โพ่นนี่หมดแล้ว หมดโพ่นแล้ว โพ่น โอ้ยไงเด้ ลูกกับพ่อลูก <laughs> อาลาอาลามิ่งบนติโอ้นี่ แม่สิทธิ์ขีดินใส่ระวังถือกตาเด้อ โอ้ <laughs> เห็นเขาเตะเป็นหลุมไว้ก็จะไปเล่นคือกันผม มามามาเร็วเร็วเร็วไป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  ไปโอ้ นอนโชว์แล้ว <laughs> นอนโชว์อีกแล้วพุ่นนอนถือกลูกโอ้ยมันอีหยังล่ะนั่น ใส่อีหยังพ่อใหญ่ หญ้าแห้ง อื้ออื้อเอาถูถูให้อีแม่แน่เร็ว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 เออเอา เออเอาท้ายนั่นล่ะไปถูถูครับถูถูถู ถูให้แม่ก่อนเร็ว แม่เพิ่นกะคันให้กัน สุดยอดเลยแม่หางดีคุณ ตามใจฉันบ้าง ให้เล่นคักๆแน่อีพ่อเพิ่นสิว่าตัว ลูกชายหลาเพิ่นกับพุ่น ว้าย อาบให้เดี๋ยวนี้เจ้าก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้เนาะ เอ้ย <laughs> แพ้ฝุ่นแพ้ฝุ่น <coughs> มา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 เร็ว มาเร็วมิ่ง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  มิ่งครับมิ่งครับเร็วเร็ว มาลูกมาเร็ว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 พุ่น คันเฮาเอิ้นเพิ่นก็เฮ็ดไปใส่เฮาอีกต่างหาก ถูครับถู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  แหมเริ่มแล้ว เริ่มสิห้าวแล้ว ลบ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  <coughs> มา ไปไปไป <coughs> บ่เข้าแล้วแม่ก็ได้ <laughs> คุณ ได้เสียกแล้วไปอาดลาดโอ้โหโอ้โหโห ไปใส่นอ พาแม่พาลูกไปใส่นอนี่นอ บ่ไปดอกลูกบ่ไปบ่ไปบ่ไป บ่ได้เตรียมตัววันนี้ไม่ต้องไป เจ้ามิ่งนี่ เห็นทางเราสิไปก่อนหมู่เลย ระวังแน่มิ่งเอ้ยหัวเด้อมิ่งเขาสิหนีบใส่กกไม้ได้นั่น โอ้ย คันครับเอาถูถูลูกถูเออถูถูแห้ง ถูให้มันเศร้าคันเออนั่น ไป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  ไปเลยครับไปเลย เอ้ยเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆพุ่น <laughs> พุ่นพุ่น พุ่น แล่นพังพายพังพายเลย ขาพอยกเตะขี้ดินไงกลุ่มเลย พุ่น นอนขวางเขาอีกแล้ว มาครับมามา มามาแม่หางดีเร็ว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  ไปไปไป เร็ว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  มาลูก เฮ้ย ลูกไส้ลาเพิ่น หาวแท้ๆ มาแล้วมาแล้ว <laughs> สิไปใส่ครับสิไปใส่ มิ่งครับสิไปใส่มิ่ง ไปแล้ว แฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่ อู้อู้ โอ้โห อืม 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 มันตายแล้วเด้นั่นมันตายแล้วเด้มันสิ ทางตาเด้ นั่นนั่น เอา จอบเบิ่งเฮา สิย่างน้ำก้นบ่โอ้โอ้โอ้ โอ้อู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 ้ พูนแนะนำก้นอีพอแล้วไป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 แล้วคุณ แนะนำก้นอีพอแล้วไปใส่ลูกพี่ หืม ไปใส่ครับ หืม <laughs> หาหยังวะ หาหยังครับ หืม ขั้น ไอ้ยา อะถู เสียงหยังน้อ อู้ แน่ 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 จักสิคันอีหยังกะดอแท้ดอกเนาะ อี อี อือ อือ อ่ะ ผมเมาครับ ผมเมาครับ <laughs> เจ็บหยังกินนั่น ฮะ แต่ดินมาใส่ปากดังจับจับจับเลยวุ่น โอ้โห ติงคิงหน่วยหนามข้องลนโขบโขบ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดถูกใจให้แม่พังหางดี พลายมิ่งมงคล ตามติดชีวิตช้างด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ